น่าจะใช้ได้แล้วแหละ
เฮ้ยคุณทำไมแล้วเธอแบบนี้คะ
คุณครับ ช่วยผมทีนะครับ ช่วยซักชุดนี้ให้ผมที
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออคือว่า ผมกำลังจะไปสมัครงานนะครับ แล้วเกิดหน้ามืดอ่ะผมก็เลยล้มไปตรงที่มีคูน้ำอยู่อ่ะสภาพผมก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ คุณครับ ช่วยผมทีนะครับผมต้องไปสมัครงานจริงๆอ่ะ
เออได้ค่ะได้ค่ะงั้นคุณรออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวฉันไปเอาผ้าขนหนูมาให้คุณจะได้ถอดเสื้อผ้าออกอ่ะ
ขอบคุณครับ
เอะอะอะไรกันเนี่ย เสียงดังไปถึงหลังร้านเลย อี แล้วนี่ ให้ขอทานเข้ามาในร้านทำไมเนี่ยฮะน้ำว้า
เออไม่ใช่ขอทานนะคะเจ๊นี่ลูกค้าค่ะ
ลูกค้าบ้าบออะไร สภาพอุบาทสกปรกขนาดนี้เนี่ย
คือลูกค้าเขาหกล้มมาค่ะเขาจะให้เราซักชุดนี้ด่วนให้เพราะว่าเขาจะไปสมัครงานนะคะ
ไม่ได้ ฉันไม่รับ
เอออ้าว ทำไมอะครับเจ๊
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ เสื้อผ้าสกปรกขนาดเนี้ย เดี๋ยวพื้นร้านฉันเนี่ยก็เลอะหมดหรอก มาทางไหนเนี่ย ไปทางนั้นเลย ไปหาร้านอื่นนู่น
แต่ว่าผมไปทุกร้านแล้วนะครับ ไม่มีใครรับผมเลยอะ ผมขอร้องแล้วครับผมจำเป็นจริงๆอ่ะ ผมต้องไปสมัครงานนะครับ
ไม่ได้ ฉันไม่รับ อุ้ย
เออคุณเดินออกไปหลบแถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวอีกสักพักนึงอ่ะเจ้านายของฉันก็จะออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวฉันซักชุดนี้ให้ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
น้ำว้า ดูร้านดีๆล่ะ อย่ารับใครซีซัวอีก เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะเจ๊
คุณ
คุณครับ ผมเข้าไปได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เร็วๆสิคุณ เดี๋ยวฉันรีบจัดการให้
ครับ
คุณเร็วๆ แหม พอล้างเนื้อล้างตัวแล้วใส่เสื้อผ้าดีๆเนี่ย คุณก็หล่อเหมือนกันนะคะ
อืม ขอบคุณนะครับ ว่าแต่ คุณจะไม่มีปัญหาเหรอครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันค่อยทำความสะอาดร้านเอง
เท่าไหร่ครับ
ถ้าซักด่วนแล้วก็เลอะแบบนี้500 บาทค่ะ
500เลยเหรอครับ
ค่ะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เออ ผมมีแค่นี้นะครับ
งั้นไม่เป็นไรค่ะ คุณเอามา100เดียวก็พอ เดี๋ยว400อ่ะเดี๋ยวฉันออกให้ ส่วนอีก100อ่ะ คุณก็เก็บไว้ทานข้าวแล้วกันนะคะ
ทำไมคุณถึงใจดีกับผมแบบนี้ล่ะครับ
ฉันเข้าใจมากกว่าค่ะ ฉันรู้ว่าการไม่มีเงินน่ะมันรู้สึกแย่นะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณได้งานทำเมื่อไหร่เนี่ย แล้วอยากจะเอามาคืนฉัน ฉันก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอให้ได้งานนะคะ
ผมจะกลับมาหาคุณแน่ๆครับ
ฉันจะรอค่ะ
นี่ครับ
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย เล่นเสียทั้งวันเลยซวยจริงๆเลยเฮ้ย
เอ่อ เจ๊คะ
อะไร
คือเดือนนี้เจ๊ยังไม่ได้ให้ค่าแรงหนูเลยอะค่ะ
นี่แกจะมาทวงอะไรตอนนี้เนี่ย คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
ขอโทษนะคะเจ๊ แต่ว่าหนูต้องส่งเงินให้แม่หนูอะค่ะ
แม่แกไม่ใช่แม่ฉัน รอไปก่อน ฉันไม่โกงแกหรอก
แต่ว่า
มีดอกไม้มาส่งครับ
ฉันไม่ได้สั่ง ส่งผิดแล้ว
ดอกไม้ช่อนี้เป็นของคุณน้ำว้าครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ ดอกไม้ช่อนี้เป็นของคุณน้ำว้าครับ
แต่ฉันไม่ได้สั่งนะคะ
มีคนส่งมาให้คุณน้ำว้าครับ
แหม มีคนส่งดอกไม้มาให้ด้วย อย่าบอกนะ ว่าตอนฉันไม่อยู่เนี่ย แอบไปอู้งาน ไปอ่อยผู้ชายตอนฉันไม่อยู่ หักเงินเดือนฉันดีไหม
เปล่านะคะเจ๊ หนูก็งงเหมือนกันเนี่ย
โห รถหรูใครวะเนี่ย
เชิญครับคุณน้ำว้า
โอ้ รถใครวะเนี่ย
สบายดีไหมครับคุณน้ำว้า
คุณคนเมื่อวานนี้นี่คะทำไมคุณถึง
ครับ ผมมาขอบคุณคุณเรื่องเมื่อวานนี้ครับ
นี่มันไอ้คนสกปรกคนเมื่อวานนี่
ใช่ครับ ผมมาขอบคุณพนักงานของคุณนะครับที่ซักชุดให้ผมเมื่อวานเนี่ย
ว่าไงนะ แกแอบขัดคำสั่งฉันเหรอฮะนางน้ำวะ
หนูขอโทษค่ะเจ๊คือหนูสงสารเขาอะ
งั้นเดือนนี้แกก็ไม่ต้องเอาเงินเดือน
เอ้าเจ๊ไม่ได้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณน้ำว้า เพราะว่าผมจะเอาเงินมาคืนคุณ
เอามานี่
เดี๋ยวนะครับเงินเนี่ยผมให้พนักงานของคุณนะครับ
แต่ว่าเนี่ยมันร้านฉันเงินนี่มันก็ต้องเป็นของฉัน แต่ว่าฉันจะเมตตานางน้ำว้ามันก็ได้ ฉันจะให้เงินเดือนแก อ่ะเอาไปเอาไป ที่เหลือก็กำไรเน้นๆ
คุณเป็นใครกันแน่คะดูคุณไม่เหมือนคนที่กำลังลำบากจนไม่มีเงินจ่ายค่าซักชุดนะคะ
ก็เป็นคนที่กำลังตามจีบคุณไงครับ
ฮะ จีบฉันเหรอคะแต่ฉันว่าเราสองคนไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ
เคยสิครับ
เชิญครับคุณผู้ชาย
เฮ้ย
คุณ ค่อยๆลุกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ทานอะไรมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันเพิ่งได้งานทำยังไม่ได้เงินนะคะแล้วก็เลยไม่มีเงินกินข้าวอะค่ะ
เอาไปทานข้าวนะคะ ฉันมีอยู่เท่านี้อ่ะ แบ่งกันนะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บรรจง
ครับ
นายรู้จักผู้หญิงคนนั้นไหม
อ๋อเขาเป็นลูกจ้างร้านซักรีดของเจ๊แอนครับ
อ๋อ งั้นเหรอ
ครับคุณผู้ชาย
อ๋อ วันนั้นนี่เองอ่ะ
ใช่ครับ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ผมก็แอบดูคุณมาตลอด แล้วก็วางแผนเข้าหาคุณ เพราะผมอยากจะรู้ครับว่าคุณใจดีแค่ไหนอะ คุณทั้งใจดีทั้งสดใส จนผมอยากจะให้คุณมาเป็นเจ้าสาวของผมเลยครับ
<laughs> เจ้าสาวเลยเหรอคะ
คบไปก่อนก็ได้นะครับ ผมไม่รีบ
นี่นางน้ำว้า อย่าฝันเฟื่องไปหน่อยเลย ไอ้หมอเนี่ย มันก็คงเป็นเศรษฐีจอมปลอม ที่มันหลอกเอาผู้หญิงไปขายอะสิ ใครเชื่อก็โง่แล้ว
ใครจะไม่อะไรก็ตามใจนะครับ แต่คุณต้องคืนเงินทั้งหมดให้น้ำวาเดี๋ยวนี้ครับ
แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ฮะ อีนางน้ำว้าเนี่ย มันเป็นลูกน้องฉัน ส่วนเงินเนี่ย มันก็เป็นค่าซักรีดของร้านฉัน แกแหละ ไสหัวไป
นี่เจ๊ เจ๊คิดจะไล่เจ้าของที่ที่เจ๊เช่าทำร้านซักรีดอยู่เหรอ
หมายความว่าไง
ก็คุณอาร์ตอ่ะเขาเป็นเจ้าของที่ในย่านนี้ทั้งหมดและหมู่บ้านนี้ด้วย
คุณจะไม่คืนเงินก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะฉีกสัญญาเช่าของคุณ แล้วคุณก็ไสหัวไปซะตั้งแต่วันนี้ ส่วนเงินเนี่ย ผมจะถือซะว่าเป็นค่าชดเชย คิดให้ดีนะครับว่าจะเอายังไง
<laughs> แหม คนกันเองก็ไม่บอก ปกติฉันก็ไม่เคยเห็นหน้าเจ้าของที่มาก่อนเลยอะ <laughs> หน้าตาหล่อแบบนี้นี่เอง <laughs> น้ำว้าจ๊ะ นี่จ้ะ เงินของน้ำว้าเอาไปเลยนะจ๊ะ เอาไปเลยจ้ะ
แล้วสรุปว่าคุณจะเอาไงครับ คุณจะไปกับผมไหมครับ หรือว่าคุณจะอยู่ที่นี่ให้เจ๊คนเนี้ยโขกสับต่อ
ฉันไปกับคุณได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ผมรับรองนะครับว่าผมจะดูแลคุณและครอบครัวคุณเป็นอย่างดี และผมจะไม่ล่วงเกินคุณ จนกว่าว่าเราสองคนจะแต่งงานกัน ผมสัญญาครับ
ขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ
โอ๊ย นางแอนนะนางแอนแล้วจะไปหาลูกจ้างจากไหนวะเนี่ยโอ้ยน่าจะทำดีกับคนอื่นบ้างก็ได้นะเราเนี่ย จะได้มีวาสนาเป็นคุณนายกับเขาบ้างอ่ะโอ๊ย แล้วแบบนี้จะทำไงเนี่ย
เบ ขนาดฉันอยู่ข้างๆอ่ะคุณยังกล้ามองผู้หญิงคนอื่นอีกเหรอ
โอ้ยก็น้องเขาทั้งขาวทั้งสวยทั้งแซ่บหุ่นนี่แบบ <laughs> ผู้ชายเนี่ยเขาอยากมองนั้นแหละ
แต่คุณมีลูกมีเมียแล้วนะคะ
เนี่ย คุณเคยดูหน้าตัวเองบ้างไหมฮะสภาพนี่ก็อะไรโอ้โหทั้งสิวทั้งฝ้ากะ โอ้โหตาก็ดำปิดปีเลยปากก็ซีดนี่ แบบนี้เดินกับเมียหรือก็เดินกับแม่
คุณพูดแรงเกินไปแล้วนะเบ
ผมพูดแรงตรงไหนนี่ผมพูดความจริงเพราะคุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวแบบนี้ไงผมถึงไปมองผู้หญิงคนอื่นเขาอะ
เบคุณก็รู้ว่าฉันที่ต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัวก็เพราะว่าฉันต้องทำงานบ้านไหนจะต้องเลี้ยงลูกอีก
โอ้ยคุณไม่ต้องมาอ้างนู่นอ้างนี้อ้างนั่นเลยเพราะคุณเป็นแบบนี้ไงผมถึงได้เบื่อคุณอะ โถ่ เซ็งว่ะ
เขาว่ากันว่าผู้หญิงเริ่มรักจากศูนย์ไปถึงร้อย ส่วนผู้ชายเริ่มรักจากร้อยมาศูนย์ ความจริงฉันก็ทำใจเอาไว้แล้วแหละว่าสักวันเนี่ยคู่ของฉันก็ต้องเป็นแบบนี้ แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้
เฮ้ยนี่จะยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะรีบไปทำกับข้าวให้ผมกินได้แล้วผมหิวเร็วๆดิ ไม่ได้เรื่องเลย ไหนดูหน่อยดิมีอะไรกินอ่ะ ฮะ มีแต่ของมันๆทั้งนั้นเลยแล้วนี่อะไรไอ้นี่อีกแล้วเหรอ ฮะ ไก่ทอดอีกแล้วเหรอ
ค่ะไก่ทอด
ก็เพราะว่าคุณกินแต่ของพวกนี้ไงดูดิมันเยิ้มไปหมดแล้วเนี่ยฮะ กินแบบนี้พุงมาถึงได้ว่าเป็นห่วงยางแบบนี้ไง
เฉันแค่กินไก่ทอดเองอะทำไมคุณต้องว่าฉันขนาดนี้ด้วยอะ
ทำไมอะเหรอฮะถามมาได้คุณไปดูหุ่นผู้หญิงคนอื่นบ้างดิฮะเขาทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งหุ่นดีกันทั้งนั้นน่ะฮะไปดูบ้างว่าเขากินอะไรไม่ใช่มากินแต่ไก่ทอดแบบนี้ ไปดีกว่าอยู่กับคุณแล้วเสียสุขภาพจิต เหม็นขี้หน้า
อ้าว เบแล้วคุณไม่กินข้าวเหรอ
บิลคุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ
ฉันก็แต่งหน้าไงคะ คือฉันไม่ได้แต่งหน้านานแล้วอะค่ะ อยากลองแต่งดูบ้าง
<laughs> สภาพอย่างนี้เนี่ยนะนี่ผมจะบอกอะไรให้นะอย่าว่าแต่โบกแป้งเลยโบกปูนยังเอาไม่อยู่เลย
เบ
นี่คุณผมจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะ ผมว่าคุณอย่าแต่งหน้าเลยเสียเวลาคุณเปลี่ยนหน้าออกง่ายกว่า
เบ คุณพูดแรงมาแล้วนะคะถ้าคุณพูดแบบเนี้ยฉันว่าเราอยากคุยกันเลยดีกว่าค่ะ
เราหย่ากัน
คุณว่ายังไงนะ
ก็ผมจะบอกว่าเราหย่ากันเถอะ
3 เดือน
ฮะ
ฉันขอเวลา3 เดือนแล้วเราหย่ากัน
โอ้ยนี่คุณจะยื้อเวลาไปทำไมทำไมไม่เลิกเลิกหย่าให้มันจบๆไปเลย
คุณไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ค่ะถ้าคุณไม่อยากเห็นหน้าฉันเนี่ย เดี๋ยวฉันกับลูกไปอยู่บ้านแม่ก็ได้คุณจะได้สบายตาจะได้ไม่ต้องเห็นฉันเนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านหลังนี้อีก
ก็ได้นะเอางั้นก็ได้เออไหนๆก็จะหย่าแล้วอะแยกกันอยู่ไปเลยดีกว่านะ แล้วว่าแต่คุณจะไปอยู่บ้านแม่คุณไหน
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะเดี๋ยวฉันไปพรุ่งนี้เลย
Yes! วู้ฮู้ <laughs> อิสระอิสระเว้ย <laughs> อาบน้ำดีกว่า เบล เบล บิล มาชงกาแฟให้ผมหน่อยเร็ว ไปไหนของเขาวะเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ยบิล ยังอีกบิล อยู่ไหนวะเนี่ยเรียกก็ไม่ได้ยิน ทำไมบ้านมันเงียบๆวะ เฮ้ย หรือว่า
หลังจากที่ฉันย้ายออกมา ชีวิตของเบก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ
อ่า <coughs> สวัสดีครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ คือผมอยากจะบอกว่าคุณสวยมากเลยครับคือผมชอบคุณมากเลยครับ <chuckles>
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่รังเกียจอะไรเนี่ยผมขอเบอร์โทรคุณไว้หน่อยได้ไหมครับ <chuckles>
เดี๋ยวนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ย ฉันยังเห็นคุณเดินอยู่กับเมียอยู่เลยนะคะ
อ๋อคือ ผมกับเมียผมอะคือเรากำลังจะหย่ากันแล้วอะครับคือตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้วครับ <chuckles> ต่างคนต่างอยู่ <chuckles>
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
งั้นเอาเป็นว่าผมขอเบอร์ได้แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ พอดีว่าฉันมีผัวแล้ว
ที่รักคอยนานไหมครับ ผมรอกดตังค์นานมากเลยครับ ไปกันเถอะ
เอ้านี่คุณมีผัวแล้วทำไมคุณไม่บอกผมอะปล่อยให้คุยตั้งนานเสียเวลา
แล้วทำไมคุณไม่ถามก่อนล่ะ นี่ ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ ก่อนที่คุณจะไปขอเบอร์คนอื่นเนี่ย คุณควรไปหย่าให้เรียบร้อยก่อนเฮ้ย ไปกันเถอะที่รัก อารมณ์เสีย
โอ้ย สวยตายแหละ โด โอ้ยร้อนเว้ย เหนื่อยก็เหนื่อย หามาโดนสาวหาอกอีกไอ้บ้า เอ้าน้ำหมดเหรอวะ โอ้ย โอ้ยน้ำก็ไม่มีบิวนะบิว ก่อนออกไปทำไมไม่เติมน้ำให้บ้างเนี่ย โอ้ย แม่งไม่คิด น้ำก็ไม่มีสักแก้ว โอ้ เอ้า กระดาษชู่หมดเหรอวะ โอ้ยโถ่ ย ทำไงดีเนี่ย โอ้ย โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วยไม่มีกระดาษจะโจ้
ส่วนฉันพอไม่ได้ยุ่งเรื่องงานบ้านแล้ว ก็มีเวลามาใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น
ประวัติการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ประวัติการทำงานดี โปรเจกต์ที่คุณเสนอมาเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะครับ ยินดีได้ร่วมงานครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยเสื้อผ้าเต็มไปหมดเลย ใส่ยังวะ อือหือ โอ้ยเมื่อไหร่จะซักออกวะเนี่ยซักมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยเต็มเลย เมื่อยก็เมื่อยต้องมาซักผ้าอีกบ้าบ้านี่อีก โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย เยอะ อ้าว เข้าตา อะไรวะเนี่ย จานบ้านี่ บิว
ฉันมาหย่าตามนัดแล้วนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนสิบิวคือ ผมเปลี่ยนใจแล้วอะ ไม่อยากหย่าแล้วอะ
หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่า ผมไม่อยากหย่าแล้วอะ ผมว่าเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
เหมือนเดิมเหรอคะ มันสายเกินไปแล้วค่ะ ตอนนี้ชีวิตฉันมาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปเป็นอีเพิงทำงานบ้านงงๆให้คุณแล้วอะฉันจะหย่า
บิวที่ผ่านมาผมขอโทษอะเราไม่หย่ากันได้ไหมอะบิวกลับมาเป็นเหมือนเดิมไงบิวผมขอโทษ
คุณมาสำนึกผิดตอนเนี้ยมันสายเกินไปแล้ว ถ้าคุณไม่หย่าฉันก็จะฟ้อง
ครับ บิวครับ เสร็จธุระหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ เราไปกันเถอะค่ะ
อ่า นี่ครับช่อดอกไม้ แสดงความยินดีให้กับชีวิตใหม่ของคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ที่คอยดูแลฉันมาตลอดเลย
บิวบิว บิว ผมขอโทษอะบิว ผมขอโทษ